กายคตาสติภาวนาปาฐะ อะยังโขเมกายโย กายของเรานี้แล อุทธังปาทตรา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อะโทเกสมัทธกา เบื้องต่ำแต่ปลายเท้าลงไป ตะจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปูโรนานัปปการสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อัตถิอิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสา คือผมทั้งหลาย โลมา คือขนทั้งหลาย นะขา คือเล็บทั้งหลาย ทันตา คือฟันทั้งหลาย ตะโจ คือหนัง มังสัง คือเนื้อ นะหารู คือเอ็นทั้งหลาย อัตถี คือกระดูกทั้งหลาย อัตถิมินชัง คือเยื่อในกระดูก วักกัง คือม้าม หะทะยัง คือหัวใจ ยะกะนัง คือตับ กิโลมะกัง คือพังผืด ปิหะกัง คือไต ปัปผาสัง คือปอด อันตัง คือไส้ใหญ่ อันตะคุนัง คือไส้น้อย อุทริยัง คืออาหารใหม่ กรีสัง คืออาหารเก่า มัทธเกมัทลุงคัง คือเยื่อในสมองศีรษะ ปิตตัง คือน้ำดี เสมหัง คือน้ำเสลด ปุปโพ คือน้ำเหลือง โลหิตตัง คือน้ำเลือด เสโท คือน้ำเหงื่อ เมโท คือน้ำมันข้น อัสสุ คือน้ำตา วสา คือน้ำมันเหลว เขโล คือน้ำลาย สิงคานิกา คือน้ำมูก ลสิกา คือน้ำไขข้อ มุตตัง คือน้ำมูด เอวะมะยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทธังปาทตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อะโท เกสมัทธกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปูโรนานัปปการสะอสุจิโนติ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ อย่างนี้แล